สวัสดีครับผมเรามาอยู่กับช่องไอซังนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรถคันนี้นะคันนี้เข้าใหม่ ส่วนคันเขียวนี่ไม่น่าจะเกินวันจันทร์วันอังคารน่าจะได้ส่งรถแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูสเปคคันนี้ก่อนแต่คันนี้มีลูกค้าแล้วนะครับสำหรับใครที่ ยังสนใจอยู่ แล้วก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ ติดต่อเข้ามานะโทรเข้ามาสนใจรถ หัวลากสเปคแบบนี้นะครับ พอดีว่าตอนนี้มัน มีคิวยาว เดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวหลังจากหมดล็อตนี้นะครับแล้วก็จะ พยายามหาเข้ามาเรื่อยๆนะ นี่สภาพนี้กว่าจะได้มานะครับนี่ ได้มาก็เต็มๆเลยกระทะเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะมีลมรั่วตรงนี้นิดหน่อย นี่ แต่ไม่เป็นไรตรงนี้แก้ไขได้มีอะไรซ่อมตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง อี สิบสาม นะ สี่ร้อยห้าสิบ แรง เกียร์เป็นเกียร์ แซด เอฟ แซด เอฟ กึ่งออโต้นะ สิบหก สปีด ตัวนี้ก็ตัวนี้ผมขายชุดตัวนี้เป็นหลักนะครับเกียร์ตัวนี้นะ เพราะว่าเนื่องจากเรา จะเรียกว่าไงดีค่อนข้างที่จะดูแลได้นะครับดูแลได้ประมาณนี้นะ ก็สภาพคัสซีก็สวยเลยเสียดายยางนะเนี่ยเสียดายยางมันเป็นสองเจ็ดห้ามา ถ้ามันเป็น สิบเอ็ด อาร์ มันก็ <laughs> เราจะขายได้ไง อ่ะโอเคคัสซีก็ไม่เยอะ ก็ประมาณนี้สวยงาม มันจะเป็นเฟืองเร็วนะครับเพราะลูกค้าเอาไปใช้มันก็ ประหยัดนะประหยัดโอเค ก็ประหยัดก็ ประมาณนึง แบบนี้ไม่มีอะไรนะถ้าคัสซีประมาณขนาดนี้ไม่มีอะไร เนี่ย ท่อนลูกหมากตัวนี้ก็ได้ใหม่ ไม่มีอะไรระบบลมก็เดิมๆหมด ก็จะประมาณนี้ อืม โอเคนะรถ ถุงลม ถุงลมก็เป็นยี่ห้อของช่วงล่างเขาเลยนะครับนี่ช่วงล่างตัวนี้จะเป็นของอเมริกานะ จะเป็นเพลาน้ำมันตัวนี้เป็นเพลาน้ำมัน นี่ก็จะเป็นระบบ ท่อไอเสีย ของยูโรห้านะครับ ยูโรห้ามันก็ รถค่อนข้างจะประหยัดนะถ้าเป็นยูโรห้าขึ้นไปแล้วนะ สเปคเดียวกันกับคันนี้นี่สเปคเดียวกันกับคันนี้ ไม่มีหมวกเดี๋ยวเราก็ใส่หมวกให้ด้วย ปึ๊บด้านบนไม่มีหมวก ภายในรถก็ถือว่าโอเคนะบันไดสามขั้นเหมือนเดิมนะ นี่ขอบประตู ข้างประตูข้างประตู พาขึ้นไปดูด้านในรถนิดหน่อย ก็เจ็ดร้อยก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องกัน นี่สตาร์ทละ ปึ๊บปึ๊บ คันนี้ส่วนคันนี้ก็มีเจ้าของแล้วครับ ภายในหัวเก๋ง ระบบสายลม โอ้เหมือนเดิม นี่ เหมือนรอยเขาลื้อมาแล้วมาประกอบแต้มสีไปหมด ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดไม่ผิดพลาดหรอกผมลองวิ่งดูแล้ววิ่งดีด้วย แผงรังผึ้งอินเตอร์ปกติ รังผึ้งน้ำก็ปกติ สภาพถุงลมวัว ตัวนี้เหมือนเปลี่ยนมาใหม่ด้วยตัวนี้ เดี๋ยวลองยกหัวดู นี่พามาดูคัสซีด้านหน้านี่หัวน็อตนะนี่หัวน็อตด้านหน้าสีเขียวยังอยู่เลยเนี่ย ฮีโน่จะใช้สีเขียวทาหัวน็อตพวกคัสซีมานะ นี่คัสซีสวย สายฟงสายไฟ เหมือนเดิม นี่พวกนี้ปกติเหมือนเดิมนะไม่มีอะไร นี่เครื่อง ถือว่าสวยมากนะเครื่องคันนี้ สวยเลยแหละ ให้ดูตรงไหนดี สามร้อยสามสิบเอ็ดกิโลวัตต์นะนี่ เครื่องสะอาดสะอ้านสวยงาม ด้านหลังไม่มีเยิ้ม อึ๊บเดี๋ยวพาก้าวไปดูด้านหลังก่อน พาดูให้ละเอียดหน่อย นี่ ท่อเป็นท่อแป๊บ อึ๊บ แห้งขนาดไหน เกียร์ แบบนี้ใช้ได้อีกนานเกียร์แบบนี้ โอ้ยรถไม้มาจากไหนวะเนี่ย เอาสำหรับ ช่วงนี้ก็ ยังจะเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้รับมัดจำเลยนะครับสำหรับใครที่โทรมาจะ ขอมัดจำรถแล้วให้แล้วทางเราหารถให้นะครับ ก็คือเดี๋ยว เมื่อไหร่ที่เดี๋ยวเราเปิด จะเรียกว่าไง จอง ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เราก็จะหารถสภาพประมาณนี้แหละเข้ามา ดูสง่างามจริงเลย นี่นี่ต้องดูด้านนี้ต้องดูด้านนี้ เดี๋ยว นี่เลย โคตรเท่เลย เต็มดีจริงๆเลย รถ ใส่หมวกเข้าไปหน่อยนะใส่หมวกแบบคันเขียวอะ่ะ ก็ จะสมบูรณ์นะคันนี้ก็ สีเขียวหรือเปล่า น่าจะสีเขียวครับคันนี้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม